อยากรวยอยากปัง กราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ถูกต้อง สัมฤทธิ์ผลได้ดั่งใจ ขอน้อมกราบคติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกๆท่านค่ะ ท่านผู้ฟังคะ การกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างถูกต้อง และขอพึ่งบุญท่าน ดลบันดาลให้สัมฤทธิ์ผลได้ดั่งใจ ปรารถนา การไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้บรรลุผลนั้น เกือบทุกท่านที่กราบไหว้ มักจะบนบาน หรือพยายามติดสินบน แผนที่จะไปขอพร ขอบุญบารมี จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ให้ท่านช่วยเหลือ ซึ่งเรื่องนี้ต้องเข้าใจเสียใหม่ให้ถูกต้อง ท่านจะได้พรจากท่าน ได้บุญมาเพิ่ม เพื่อให้ท่านจะได้มีบุญมาก พอที่จะผ่านวันเวลา และเรื่องที่ร้ายๆในชีวิตผ่านไปได้ ก่อนอื่นเราต้องรู้ว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้น ท่านเป็นใคร ท่านทำหน้าที่อะไร และท่านช่วยอะไรเราได้บ้าง สิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้น ท่านเป็นดวงจิตวิญญาณชั้นสูง ซึ่งในอดีต ท่านเป็นปุถุชนคนธรรมดา เหมือนกับพวกเราทั้งหลาย แต่ท่านได้สร้างสะสมบุญบารมีมามาก เมื่อท่านตายไปแล้ว ท่านจึงไปเกิด ในชั้นของพรหม ในชั้นของเทวดา ในระดับต่างๆกัน แต่ทุกๆท่าน มีอิทธิฤทธิ์มีอำนาจ เหนือมนุษย์ หลายเท่า จนประมาณค่าไม่ได้เลย โดยทั่วไปแล้ว หลายท่านที่อยู่ในชั้นสูงนั้น ท่านกำลังบำเพ็ญเพียร กำลังก้าวเข้าสู่ ความหลุดพ้น หรือให้เป็นไปตามจิตอธิษฐานของท่าน ในการปรารถนาในระดับต่างๆ เช่น ปรารถนาเป็นพุทธเจ้าองค์ใหม่ ปรารถนาเป็นพระโพธิสัตว์ ปรารถนาไปสู่พระนิพพาน ท่านเหล่านี้จึงไม่ได้มีหน้าที่โดยตรงที่จะมายุ่งกับกิจของมนุษย์ เพราะท่านกำลังปฏิบัติธรรม มุ่งไปในเส้นทางของท่านอยู่ และขอให้ทราบไว้ว่า ท่านนั้นอยู่ห่างไกลมนุษย์มาก บนวิมานของท่านไม่มีทางมาเข้าใกล้มนุษย์ เพราะมนุษย์นั้นตัวเหม็น เพราะเป็นผู้ที่ฆ่าสัตว์ กินสัตว์ทุกประเภท เสพกามอารมณ์ และทำความชั่วนานับประการ และไม่มีการอวตาร ไม่มีการมาสิงร่างของคนเป็นอันขาด ถ้าท่านต้องเวลากลับมาเกิด เพื่อสร้างบุญบารมี ท่านจะมาทั้งดวงจิต ไม่มีการแยกดวงจิต ดังที่พวกร่างทรงทั้งหลายชอบแอบอ้าง แต่อย่างไรก็ตาม ยังมีเทวดาที่อยู่ในชั้นที่มีบุญบารมีน้อยกว่า ที่แม้จะกำลังปฏิบัติธรรมอยู่ แต่ก็ยังมีกิเลสอยู่บ้าง และในบางองค์นั้นก็ยังมีภาระหน้าที่ คุ้มครองพระพุทธศาสนา คุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พระพุทธรูปที่สำคัญของแผ่นดิน คุ้มครองนรกและสวรรค์ และดูแลทุกสุขของมนุษย์ ทั้งเพื่อผดุงในความดีงามให้อยู่บนโลก และหลายท่านยังมีห่วงบางอย่างตามแรงจิตอธิษฐานของท่าน ดวงจิตวิญญาณชั้นสูงทั้งสองประเภทนี้ที่เหมือนกันก็คือ ท่านมักนิยมมาร่วมโมทนาบุญ เมื่อมนุษย์นั้นทำความดี สวดมนต์ภาวนา สร้างบุญกุศลต่างๆ และเชื้อเชิญท่าน ที่ท่านมาร่วมนั้น เพราะท่านอยู่ในฐานะที่รับบุญกุศลได้ แตกต่างจากพวกชั้นต่ำ หรือพวกเปรต พวกสัมภเวสี ดวงจิตวิญญาณเร่ร่อน ที่มีเพียงบางจำพวกเท่านั้น ที่มารับบุญกุศลที่มนุษย์ อุทิศส่งไปให้ได้ ท่านเหล่านี้บอกแล้วเป็นผู้มีบุญมาก เราจึงต้องขอบุญท่านให้เป็น คงปฏิเสธไม่ได้ว่า สิ่งที่ท่านขอเป็นความต้องการที่เกิดจากความอยากได้ในด้านต่างๆ ที่ท่านพึงปรารถนาให้ได้สิ่งนั้นมา ซึ่งขอกล่าวตรงๆเลยค่ะว่า หากท่านเป็นคนชั่วช้า กระทำกรรมเลวๆไว้ ต่างๆนานามากมาย พลังแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของท่านเหล่านั้น คงไม่สามารถดลบันดาลให้ท่าน พบเจอสิ่งที่ดีงามได้ ท่านคงต้องรับกรรมที่ท่านได้กระทำมาแล้วเสียก่อน แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านกราบไหว้บูชานั้น ล้วนแต่ดลบันดาลให้ทุกท่านประกอบคุณงามความดีทั้งนั้น การไหว้นั้นต้องเป็นการกราบไหว้เพื่อระลึกถึงคุณงามความดีของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ การที่เรารู้จักนอบน้อมเคารพบูชา ทำให้เราเป็นผู้ที่รักบูชาท่านที่ควรบูชา และไม่ประมาทระวังรักษาตัวอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นการกราบไหว้บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งแรกที่ได้ทำคือ การมีสติ มีการระลึกได้ถึงคุณงามความดี และบุญกุศลของตนเองและผู้อื่น ผู้ที่ระลึกได้ถึงการกระทำของตนตลอดเวลา ย่อมเป็นผู้ที่มีความทรงจำเป็นเลิศ นอกจากนั้นยังเป็นผู้ที่มีความสามารถในการพินิจพิเคราะห์เรื่องต่างๆ เป็นผู้ไม่เสียเปรียบ เป็นผู้รู้ซึ้งถึงความเป็นไปของโลก เป็นผู้พร้อมที่จะชนะอุปสรรค และพบกับความสุขสงบ ดั่งใจปรารถนา หลังจากพ้นจากอุปสรรคนั้นแล้ว วิธีขอพรจากพลังสิ่งศักดิ์สิทธิ์สำหรับในทางพลังของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สถิตกับองค์พระพุทธรูป เจดีย์องค์พระสถูป หรือสิ่งก่อสร้างใดๆก็ตาม จะเริ่มจากจิตบริสุทธิ์ของผู้สร้าง หรือคนสร้างเป็นสำคัญ ถ้าผู้สร้างเป็นระดับพรหม เทพ เทวดา ก็จะมีพลังมาก เพราะท่านเป็นผู้ที่มีบุญมากกว่ามนุษย์ เรียกว่ายิ่งผู้สร้างนั้นมีบุญมากเท่าใด พลังแห่งความศักดิ์สิทธิ์นั้นก็จะยิ่งมากตามไปด้วย เป็นพระโพธิสัตว์ เป็นพระอรหันต์ เป็นพระอริยสงฆ์ก็จะยิ่งมากขึ้นด้วย ถ้าเป็นผู้มีบุญก็จะยิ่งมากกว่าคนธรรมดา พลังที่เพิ่มในส่วนที่สอง เพิ่มขึ้นด้วยจิตบริสุทธิ์ ด้วยบุญบารมี และการไหว้สักการะของคนที่มากราบไหว้ ด้วยจิตที่บริสุทธิ์มารวมกันเป็นจำนวนมาก และปวงพรหม เทพ เทวา ท่านลงมาร่วมอนุโมทนาบุญนั้น และที่สำคัญท่านจะช่วยปกป้อง ปกปักรักษา องค์พระพุทธรูป หรือสถานที่ที่บรรจุบุญบารมีนั้นไว้ ตามอายุขัยของพรหมเทพเหล่านั้น พระพุทธรูปนั้นถ้าไม่มีการสักการะบูชา ก็เป็นเพียงก้อนหิน ก้อนเหล็กธรรมดาเท่านั้น ถ้าเจดีย์ไม่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์สถิตอยู่ ก็เป็นเพียงก้อนอิฐที่ก่อขึ้นมาเท่านั้นเช่นกันค่ะ พลังที่เพิ่มขึ้นในส่วนที่สามมาจากมนต์คาถาอันศักดิ์สิทธิ์ที่มีจารึกไว้ในแต่ละสถานที่ เพราะทุกอักษรนั้นมีพลังอำนาจบุญบารมีบรรจุอยู่ ทุกบทสวดนั้นเป็นสิ่งที่ดี สวดแล้วดี สวดแล้วเป็นมงคล ส่วนเรื่องการบนบานที่คนทั่วไปเมื่อไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้น เป็นการขอร้องให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วย เมื่อสำเร็จแล้วก็จะมีการให้สิ่งตอบแทน ถือว่าเป็นการติดสินบนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ เรื่องนี้ไม่แนะนำให้ทำนะคะ แต่แนะนำให้ตั้งจิตปรารถนา หรืออธิษฐานให้ได้ในสิ่งที่ตนเองต้องการ และที่สำคัญเมื่ออธิษฐานแล้วต้องสร้างเหตุให้ตรงกับที่อธิษฐานไว้ เมื่อใดที่เหตุปัจจัยลงตัว สิ่งที่อธิษฐานจะสัมฤทธิ์ผลแล้ว การตั้งจิตอธิษฐานนั้นเหมือนการล็อกเป้าหมายที่เราอยากได้ อยากเป็น อยากมี ซึ่งเป็นผลและยังไม่เกิด ไม่เพียงแต่ศาสนาพุทธเท่านั้นที่พูดถึงปาฏิหาริย์ของการอธิษฐาน เกือบทุกศาสนานั้นมีการบันทึกถึงเรื่องนี้มากมายค่ะ สิ่งที่ทำให้เกิดนั้นคือเหตุที่มาจากการกระทำ ทำกรรมดีสม่ำเสมอ มากพอ นานพอ จนบุญนั้นเต็ม เมื่อถึงเวลาส่งผลนั้น จะทำให้คนผู้นั้นได้รับสิ่งที่ตนเองปรารถนา ขอให้เข้าใจก่อนค่ะว่า การไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้น ท่านจะช่วยอวยพร ให้พรแก่ผู้ทำกรรมดีเท่านั้น ช่วยดลใจให้ทำกรรมดี เพื่อให้ผลนั้นออกมาเร็ว ตามที่ใจปรารถนา ไม่ได้สั่งให้กรรมดีนั้นออกผลเร็ว เพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่มีอำนาจพอที่จะไปสั่งกรรมได้ เพราะกรรมบางกรรมต้องเป็นไปตามกาลเวลา ตามหน้าที่ ตามลำดับ คนที่มีฐานะดีร่ำรวย ทำอะไรก็สำเร็จทุกประการนั้น เป็นเพราะกรรมดีนั้นส่งผล มีกำลังมากกว่ากรรมไม่ดี เริ่มตั้งแต่กรรมแต่งให้เกิด กรรมสนับสนุน หรืออีกหลายกรรมที่เกี่ยวข้อง แต่คนที่ยากจน ทำอะไรก็ไม่สำเร็จ ทำอะไรก็ติดขัด เป็นเพราะผลแห่งกรรมนั้นไม่ดี ส่งผลมากกว่ากรรมดีที่เคยทำ และไม่ยอมสร้างกรรมดีในชาตินี้มาช่วย ต่อให้ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วประเทศไทย ทั่วโลก ก็จะไม่เกิดผลอะไรเลย กรรมดีนั้นจะสร้างบุญบารมีให้ติดตัวไปในทุกภพทุกชาติ ด้วยการทาน ศีล เจริญภาวนา ที่ร่วมกันเป็นบุญกริยาวัตถุสิบ ที่พระพุทธองค์ทรงสอนไว้ การไปไหว้พระ ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้น เราไปไหว้บูชา คุณงามความดีของพระพุทธเจ้า เป็นเครื่องเตือนใจ ให้ระลึกและปฏิบัติตามคำสอนของพระองค์สำหรับเครื่องเซ่นไหว้นั้นที่หอบหิ้วกันไปไหว้ เพื่อหวังจะให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นพอใจ ในความเป็นจริงแล้ว ไม่มีประโยชน์อะไรกับท่านเหล่านั้น พระพุทธรูปเป็นรูปสมมุติที่สร้างขึ้นแทนองค์พระพุทธเจ้า เราเอาข้าว เอาผลไม้ หมูเห็ดเป็ดไก่ ไปถวายแล้วรูปสมมุติ พระพุทธรูปที่เป็นปูนเป็นหินนั้น ท่านฉันข้าวได้หรือไม่ ท่านที่เป็นพุทธศาสนิกชน ขอให้เชื่อโดยมีเหตุผลรองรับให้เชื่อโดย ใช้ปัญญาพิจารณา อย่าปรงใจ เชื่อด้วยการฟังตามกันมา ด้วยการสืบต่อๆกันมา ด้วยการอ้างตำราหรือคัมภีร์ มีครูบาอาจารย์ท่านสอนไว้เสมอค่ะว่าไม่จำเป็นต้องถวายข้าวเครื่องเซ่นไหว้พระพุทธรูปแต่ควรบูชาพระคุณของพระพุทธเจ้า ด้วยอามิสบูชา คือดอกไม้ธูปเทียน และจะเป็นการบูชาที่ดีที่สุด ต้องบูชาด้วยการปฏิบัติบูชา คือบูชาด้วยการปฏิบัติตัวให้ดีให้ถูกทำทางกาย วาจาและใจ หมั่นให้ทานถือศีลภาวนารวมทั้งการทำความดีต่างๆโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน แต่ถ้าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ระดับพรหมเทพเทวดาทั้งหลายบางพวกนั้น รวมถึงบริวารทั้งหลาย อาจจะต้องมีเครื่องเซ่นไหว้ตามความเหมาะสม และยิ่งได้ไหว้สักการะท่านเสร็จแล้วให้นำไปแจกเป็นทานก็จะยิ่งได้บุญ ในเรื่องนี้ก็ขอให้ท่านผู้ฟังได้ใช้สติ ในการพิจารณาในการรับฟังกันด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณแหล่งที่มาข้อมูลดีๆผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องที่ได้เรียบเรียงเรื่องราวดีๆนี้ไว้ ขออนุโมทนาบุญกับท่านผู้ฟังทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังขออำนาจคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จงดลบันดาลให้บุญกุศลที่ท่านทำมา บังเกิดผลประสบพบเจอแต่ความดีมีแต่ความสุขมีโชคมีลาภคุณพระรักษาเทวดาคุ้มครองสาธุ